ครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
แม่คุณชัยยศฮะเมื่อสักครู่เราก็รายงานโปรยหัวกันไปนะครับคือดูตลาดหุ้นยุโรปตลาดนิวยอร์กตลาดเอเชียเขียวกันทั่วหน้า VIX Index ปรับตัวลดลงซึ่งมันอาจจะสะท้อนถึงความกังวลนักลงทุนที่ลดน้อยลงไปด้วยกอบกับสถานการณ์ทางการเมืองในบ้านเราก็มีทิศทางที่ชัดเจนมากขึ้นมองแนวโน้มตลาดหุ้นไทยช่วงที่เหลือของสัปดาห์นี้ต่อเนื่องไปจนถึงสัปดาห์หน้าเป็นอย่างไร
ครับ ครับผม ครับผมก็เรายังคงมองในมุมมองเชิงบวกอยู่นะครับก็คือในเรื่องของหลักๆของบ้านเราเนี่ยจะเป็นในเรื่องของประเด็นการเมืองแหละนะฮะแล้วก็คาดหวังเรื่องของนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจต่างๆนะครับที่น่าจะ
อืม
ทำแบบเร่งด่วนเลยนะครับเพราะว่า
อือฮึ
ต้องบอกว่าการจัดตั้งรัฐบาลของเราเนี่ยล่าช้ามาประมาณสัก 2-3 เดือนแล้วนะครับเพราะฉะนั้นนโยบายต่างๆเนี่ยมันค้างอยู่นานละ
อืม
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยถ้ามีนโยบายพวกนี้ออกมาเนี่ยมันก็จะกระตุ้นให้ในพวกของหุ้นกลุ่มต่างๆเนี่ยมีโอกาสที่จะเดินหน้าต่อได้นะครับแล้วก็โชคดีมากนะวันนี้ในส่วนของ sentiment ตลาดหุ้นรอบบ้านเนี่ยก็ดีด้วยนะราคาน้ำมันดีตัวขึ้นมาด้วยนะฮะเพราะนั้นเรามองว่าตัว SET Index เนี่ยน่าจะยังยืนแดนบวกได้นะฮะต่อเนื่องไปตลอดจนถึงประมาณสักสุดสัปดาห์นี้นะช่วงประมาณสักวันศุกร์นะครับโดยแนวต้านเนี่ยเราให้ไว้ที่บริเวณ 1580 ก่อนนะครับ
อืม
อืม
แล้วก็ถ้ายืนได้ดีๆนะครับก็ไปลุ้นประมาณ 1,600 จุดในช่วงสัปดาห์หน้านะครับ
อืม
1,600 จุดนี้ไม่ไกลเกินเอื้อมถูกไหมจากสถานการณ์รอบด้าน
<laughs> ก็ประมาณ 30 จุดครับผมแต่ว่าตรงนั้นต้องระมัดระวังนิดนึงนะเพราะว่าตรงนั้นเนี่ยตัว
ครับ
สัญญาณเทคนิคเนี่ยมันจะเข้า overbought นะฮะเพราะนั้นตรงนั้นก็อาจจะต้องระมัดระวังเรื่องของการ
อ่า
trading นิดนึงนะครับ
อืมนะครับครับครับ
โอเคทีนี้พูดถึงประเด็นทางการเมืองสักนิดหนึ่งในบ้านเราดูจากรูปหน้าค่าตาของโผครม.เนี่ยเท่าที่เห็น
ครับ
ดูแล้วตลาดจะตอบรับอย่างไรถือว่าเป็นเซนติเมนต์เชิงบวกไหม
จริงๆต้องบอกว่า หลักๆเนี่ยถือว่าโอเคอยู่นะครับในส่วนของโผครม.ที่เข้ามานะครับส่วนใหญ่ก็จะได้
อืม
เป็นบุคคลที่เคยทำงานในแวดวงตรงนี้มาอยู่แล้วนะครับเพราะนั้นก็เชื่อว่านักลงทุนน่าจะตอบรับในเชิงบวกนะครับแต่ว่าจุดที่สำคัญเนี่ยคงต้องดูนะครับว่าพวกนโยบายต่างๆเนี่ยอ
อืม
อืม
อกมาได้เร็วมากน้อยขนาดไหน
อืม
นะครับซึ่งถ้ายิ่งออกมาเร็วเนี่ยก็แน่นอนก็จะยิ่งเสริมให้ในส่วนของการลงทุนบ้านเราเนี่ยดูดีขึ้นด้วยนะครับ
โอเคจุดชี้วัดมันน่าจะเป็นเรื่องของความเร็วความช้าของการผลักดันนโยบาย
ถูกต้องครับ
โอเคโอเคแล้วนอกบ้านเราบ้างครับต่างประเทศกรณีของแจ็คสันโฮกรณีของเฟดเนี่ยกับแนวทางในการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยตรงนี้เป็นยังไงครับสถานการณ์คลี่คลายลงบ้างหรือไม่
ใช่ครับ อืมครับผม ครับผมก็ต้องบอกว่าเมื่อวานนี้เนี่ยในส่วนของตัวเลข การเปิดรับงานนะฮะตรงนั้นเนี่ยดู drop ลงไปพอสมควร
อืม
นะซึ่งนักลงทุนก็มองว่าตัวเลขเนี้ยที่ลงไปเนี่ยก็น่าจะทำให้เฟดเนี่ยน่าจะผ่อนคลายเรื่องของการปรับขึ้นดอกเบี้ย
อืม ครับ
นะครับแต่ว่าประเด็นเนี่ยผมอยากให้นักลงทุนได้ติดตามอย่างนี้นะครับก็คือถึงแม้ว่าดอกเบี้ยเนี่ยจะหยุดขึ้นก็จริงนะฮะสมมุติว่าหยุดขึ้นก็แล้วกัน
ครับ
นะฮะแต่ว่าตัวเลข 5% ตรงเนี้ย 5% กว่าๆตรงเนี้ย
อืม
ผมคิดว่า ธุรกิจต่างๆเนี่ยได้รับผลกระทบค่อนข้างเยอะ
อืม
ทำไมถึงมองแบบนั้นนะครับเพราะว่าจากเดิมเมื่อ2ปีที่แล้วเนี่ยตอนช่วงโควิดเนี่ยดอกเบี้ยไม่ถึง
ครับ
1%
ครับ
อืม
นะครับ แต่หลังจากนั้นน่ะช่วง2ปีเนี่ยนะฮะคุณขยับจากไม่ถึง1นะฮะล่าสุดมา5ผมเชื่อว่าตรงเนี้ยธุรกิจเนี่ยตรงๆนะที่เป็นในเรื่องของการลงทุนอะไรพวกเนี้ยนะฮะได้รับในเรื่องของตัวต้นทุนดอกเบี้ยตรงเนี้ยเต็มๆเลย
ครับ อืม
นะครับซึ่งตรงเนี้ยมันจะต้องดูพิสูจน์เขาเรียกอะไรมันจะต้องมีระยะเวลาในการพิสูจน์นิดนึงนะฮะว่า
อืม ครับ
ธุรกิจไหนที่จะล้มธุรกิจไหนที่จะเดินหน้าต่อได้นะครับเพราะฉะนั้นตรงช่วงนี้มันยังคงยังไม่ได้เห็นรูปร่างหน้าตาขนาดนั้นนะแต่ว่าโอเคแหละเฟดหยุดขึ้นดอกเบี้ยตรงนี้ก็น่าจะทำให้
อืม
sentiment ในส่วนของตัว fund flow เนี่ยมีโอกาสที่จะไหลเข้ามาในช่วงระยะสั้นได้นะครับ
นะครับแหมถ้าดูจากปัจจัยแวดล้อมต่างๆที่คุณชัยยศพูดถึงตรงนี้นะฮะในเชิงของการเก็งกำไรบ้างฮะวันนี้แนะนำหุ้นรายตัวตัวไหนกลุ่มไหนอย่างไรบ้างไหมครับ
โอเคก็วันนี้เราล้อไปกับในเรื่องของตัวราคาน้ำมันนะฮะ
ครับ
ก็แนะนำเป็นตัวไทยออยล์
อือฮึครับ
นะครับก็อันนี้ตัวค่าการกลั่นเนี่ยดีดตัวขึ้นมาได้ค่อนข้างดีเลยนะฮะช่วง Q2 เนี่ยอยู่ประมาณสัก5เหรียญนะฮะล่าสุดอยู่ประมาณสัก14เหรียญนะต้องบอกว่า
อืมครับ ครับ
Q3 เนี่ยนะฮะถ้าไม่มีอะไรพลิกโผนะฮะ
อือฮึ
ไม่มีขาดทุนพิเศษอะไรพวกนี้นะฮะเชื่อว่ากลุ่มโรงกลั่นนะฮะน่าจะมีกำไรได้ค่อนข้างโดดเด่นเลยทั้งกลุ่มเลยนะแต่วันนี้เนี่ยเลือกเป็นตัวไทยออยล์ก็เพราะว่าในส่วนของไทยออยล์เนี่ยดูแล้วเป็นตัวที่มี
อืม
Market Cap ในส่วนของกลุ่มโรงกลั่นเนี่ยเยอะที่สุดนะฮะก็เลยมาแนะนำ
ครับ อือฮึครับ
นะครับราคาพื้นฐานนะตาม consensus เนี่ยให้ไว้ที่ 61.8 นะครับแล้วก็อีกตัวนึงเนี่ยเป็นตัว
อือฮึ
Com7
ครับ
นะครับอันนี้ก็ล้อไปกันในเรื่องของทางด้าน ตัวเปิดตัว iPhone ใหม่
อือฮึครับ
นะครับซึ่งตรงนี้ก็น่าจะมีขึ้นในช่วงประมาณสักกลางๆเดือนหน้านะครับซึ่งตรงนี้เราก็มองว่าน่าจะเป็น catalyst ให้กับทางด้านตัว Com7 ด้วยนะครับก็ราคาพื้นฐานนะฮะตาม consensus ให้ไว้ที่37 บาทนะครับ
37 บาทนะครับแล้วก็ถ้าดูจากตัวนี้เมื่อวานเห็นต่างชาติเข้าซื้อสุทธิประมาณสัก 1,400-1,500 ล้านบาทตรงนี้เนี่ยตรงนี้มัน
ครับผม
ถ้าในแง่ของถ้าต่างชาติเข้าต่อเนื่องเนี่ยมีหุ้นตัวไหนที่เป็นเป้าหมายของต่างชาติบ้างไหมฮะที่เราเห็นอยู่ตอนนี้ครับ
จริงๆเนี่ยผมมองในส่วนของค้าปลีกนะฮะอย่างเช่น
ครับปี อือฮึ
ตัว CPALL HMPRO พวกนี้นะครับทำไมถึงมองกลุ่มนี้นะครับเพราะว่าแน่นอนนะในส่วนของมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยนะฮะก็จะเน้นไปที่
ครับ
ประชาชนนะฮะผู้บริโภคส่วนใหญ่อยู่แล้วนะซึ่งแน่นอนนะพอเม็ดเงินเข้าไปนะหรือว่าเขามีกำลังซื้อมากขึ้นเนี่ยเขาก็จะต้องไปเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยก็จะตามมานะครับเพราะฉะนั้นผมมองว่าถ้าตัวฟันโฟรอบนี้จะเข้าเนี่ย
ครับ อ่าครับ ครับ อืม ครับ อือฮึ
ผมมองกลุ่มค้าปลีกนะครับเพราะว่า
อืม
เราดีขึ้นด้วยกำลังซื้อของเราภายในนะครับ